วิธีการสร้างแบรนด์ของเราก็คือเราก็ประกวดก่อนแล้วก็มีคนรู้จักใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้เราก็เลยเริ่มทำเป็นแบรนด์เลย แล้วก็นั่นเริ่มจากการที่เราอะทำโลโก้แบรนด์ของเราก่อนใช่แล้วเราก็เปิดเพจในออนไลน์นี่แหละเพราะว่าเราตั้งแต่เริ่มแรกของเราคือการขายในออนไลน์ใช่ไหมเราก็เจาะจงไปเลยว่าเราจะขายในออนไลน์แต่กลุ่มลูกค้าของเราก็คือรู้อยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มที่ชอบตุ๊กตาบาร์บี้ ชีวาดอครับจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปด้วยนะเพราะว่าชีวาเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสซึ่งแปลว่าม้าบินเป็นสัตว์ที่เราชอบก็คือม้าแล้วคำว่าดอเนี่ยก็แปลตรงตัวเลยคือตุ๊กตาแล้วกัดเนี่ยก็เลยเอาคำนั้นเนี่ยมาเป็นชื่อแบรนด์ของเราไปเลยให้มันแบบดูติดหูคำว่าชีวาดอชีวาดอเนี่ยน่ารักดี ก็ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะก็ Facebook แต่เริ่มจากแรกก็คือกลุ่มตุ๊กตานะครับแล้วก็ Facebook IG อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะแล้วก็จะมีหน้าโพสหน้าเฟซด้วยโพสหน้าเฟซก็คือแต่ในเฟซเราอ่ะมันก็ต้องมีเพื่อนที่แบบว่าเล่นตุ๊กตาเหมือนกันด้วยอย่างเพื่อนในเฟซกันมีประมาณ 3,000 คนพันกว่าคนในนั้นอ่ะคือคนที่เล่นตุ๊กตาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเราโพสหน้าเฟซไปก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีลูกค้าเห็นบ่อยๆ ก็เริ่มจากการประกวดด้วยนี่แหละครับเพราะว่าหลังจากที่เราประกวดเนี่ย ลูกค้าที่เคยใช้ชุดราตรีของเราอ่ะเขาก็มันจะมีหลายคนใช่ไหมครับคือทีนี้เวลากองประกวดตุ๊กตาเนี่ยลงรูปเขาก็จะมีการแท็กชื่อร้านของเราชื่อแบรนด์ของเราว่าชุดราตรีนี้นะมาจากร้านของเรามาจากแบรนด์ของเรานั่นการคิดว่าส่วนนั้นน่าจะเป็นที่ที่ทำให้ชาวต่างชาติเห็นชื่อแบรนด์ของเราแล้วก็เข้ามากดติดตาม ช่องทางในการซื้อของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า IG เนี่ยแล้วก็ใน IG เนี่ยการ์ดจะใช้เทคนิคหนึ่งก็คือการทำชุดราตรีของนางงาม Miss Universe แฟนนางงามของ Miss Universe เนี่ยเยอะมากหลายล้านคนมากกัดก็จะเหมือนแบบว่าเห็นชุดราตรีของเขาเป็นต้นแบบยังไงเราก็เอามาผลิตในรูปแบบของชุดตุ๊กตาที่เหมือนกับชุดคนจริงๆแล้วเราก็ไปแท็กเวลาเราโพสต์รูปอะค่ะเราก็ไปแท็ก Miss Universe คนคนนั้นเลยเพราะว่าเขาจะมียอด follow เนี่ยเยอะมากกัดก็คือจะได้แหล่งลูกค้าต่างชาติมาจากตรงนั้นด้วย หลักๆเป็นอเมริกาครับใช่แล้วก็ฟลอริดาฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วตุ๊กตาพวกนี้มันจะสามารถที่จะ make up หน้าแต่งหน้าได้ด้วยทำผมได้ด้วยแล้วก็ ทำชุดได้ด้วยชาวต่างชาติเขาก็ค่อนข้างที่จะชอบงานฝีมืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยชุดนี้ก็จะเป็นเหมือน อิงมาจากแบบของฟ้าใส Miss Universe Thailand ปี 2019 ใช่ที่เป็นชุดสีแดงแต่เราก็เอามาปรับเปลี่ยนในสไตล์ของเราบางชุดเนี่ยเราก็อิงจากชุดคนจริงๆบางชุดเราก็เอามาจาก เขาเรียกความคิดของเราเราออกแบบเองอะไรอย่างนี้มาเลย Instagram ครับกัตกาสไตล์ครับใน Instagram ก็จะมีรูปผลงานทั้งหมดของเราเลย แล้วก็มีเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ ชื่อออกัสดานุพันธ์ครับ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางใหม่นะครับ นั่นก็คือช่องทาง YouTube ครับกัตกาสไตล์ครับ